อ่ะเต้อะ
ยูฮู ไม่มีใครเข้าสักคน
อะไร ครอบครัวกันเลย
ไม่พูด ทำไมหน้าดำจัง
น้ำผู้ยางเนี่ยก็
เสียน้ำลองมันต้องคือเก่า เนี่ยเราเนี่ยแม่
ไลฟ์สดเหรอแม่
สวัสดีโต้สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนพบกับครอบครอบครัวครัวคอโคคิงเคนนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ กำลังทำอะไรตอนนี้เรากำลัง ดูหมีมี เป็นกำลังใจให้หมีมี โหลกหญ้า
เสีย เสียง่า
โหลก
ได้ย่าได้ย่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องครอบครัวตัวต่อโตติงเตนั่นเอง
จะมีกำลังใจ
ตอนนี้นะคะเราก็ มาเป็นกำลังใจให้ อีแม่นะคะ
ได้ย่า เห็นแม่ไหม
เห็นแม่ก็ลองดูสิ
เราจะอัญเชิญสัตว์อสูร
อยากตั้งกล้องอ่ะ อยากตั้งกล้องแบบตั้งกล้องสูงๆอ่ะ เอาพี่โต้ทำอะไร
เล่นครับ
<coughs> เราเป็นไข้มา <coughs> มาแปดวันแล้วนะคะ เราไม่หาย
ทำไมมาวางตรงนี้สิ
ต้องไปกวนหมีมีสิ
เดี๋ยวกวนแป๊บนึงต้องหาตรงวางก่อน
ทุกคน
สวยไหม
เราเจอเพื่อนเรา
มันเราสวยไหม
มันน่าช่วยไหมฮะมันน่าช่วยไหม
ใครตอบไม่สวย
มันเราสวยไหมทุกคน ไม่สวยหรอก มันคือเอเลี่ยน ทุกคนเห็นผมที่สง่างามเราไหม ไอพูดภาษาอังกฤษบ่เป็น
เพราะว่าไอ้เป็นเต้
นั่นก็เพื่อนเรามาเนี่ยมานี่จะทิ้งเอ้ยไม่ใช่ ไข่แดงเออโอ้ยไข่แดงมาโต้ยมันกะลิยาน สวัสดีสองล้านห้าสิบล้านคนค่ะ
ล้างเตะครับ เราไม่ค่อยอยากไลฟ์สดเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเอาเกิบมาก่อน
สวัสดีครับทุกคน
ใครอยากรู้ว่าอะไรสักอย่างก็สอบถามเราได้ เราไม่สวบนะคะ เราเป็นคนดีเราไม่สวบคนจานุ้ยมาแล้ว
ไอ้ไหนนี่
ไม่หันทางนี้
มีไหมมีขึ้นไหมอย่าห้ามให้มันหยุดเทียน
ได้ ก็คือตอนนี้โอ้ยก็คือตอนนี้นะคะ เราก็นั่งเล่นไรไปเรื่อยๆก็หลกอยู่โอ้
ลกหญ้าพร้อมตี ถอนหญ้าด้วย
ไม่ถอนหรอก
ผมช่วยถอนอยู่
สวัสดีแปดล้านคน
มาทุกคนเราจะช่วยกันถอน
<laughs> โอ้ยมันกระเด็นเราทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่เราแล้ว
โอเนส
โอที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 
ดีโต้โอ้ยลูกเอาให้เบิดเนี่ยยาน้องนะ
ทุกคนเราเจอไข่ แม่น้องเจอไข่อะไรก็ไม่รู้
ไหนตรงนี้
ตอนนี้เราก็
ผมก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้วอืม
ไม่มีคนดูเลยแม่
ก็ลงไปผมนะสดเลย
ไม่มีคนดูเลย
โอ้มดแดงด้วย
ไม่ไรแน่
ไม่มีใครคอมเมนต์เลย สรุปให้ไลฟ์สดหรืออะไร
อะไรแบบนี้
ไลฟ์ไม่มีใครดูแล้วก็ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยอ่ะ นั่งไม่ถนัด เออโอ้ยเล็บเราสั้นมาก เราปล่อยตั้งแต่ปแปดหยอกเราปล่อยตั้งแต่อนุบาลเราปล่อยตั้งแต่ป
เต้ลองเพลงงานทำงานดิ
ห้า เนี่ยแม่ เหมือนมีคน มีคน เขาเรียกว่าอะไร มีคนเขา
พูดคำหยาบ
พิมพ์
น่าจะเป็นว่าเราเน็ตไม่ดี
ไม่ดีแต่ไม่ดีวะ
เราจะ
เอามาทาง
โต้
เหนื่อยมากพี่แม่เหนื่อยมาก
แม่เอ๋ยลูกเฮ็ดเวียกนั้นบ่ได้ ลูกย้านเล็บมันมือหัก ย้านเล็บดำ ขอนอนพัก
ดูในอะไรนะ
ใน ยูทูบ แม่ออก พี่โตอยู่ไหน โต้
ผมมาใต้มือหลอยดีกว่า
ไปเบอร์หลกเอาเอาให้แม่
โต้
อะไรมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันเนี่ย
ไปอีกแล้วอ่ะ
มันก็มาตามดิขึ้นมายิ่งมีคลื่น
มันเหี้ย
นี่บอก
นะ
เดี๋ยวออกนี่
นี่คือผมเสน่ห์ โอ้ย
อ๋อเหรอ
แม่ดูมันไม่มีใครอ่านเลย ไม่มี <laughs> ลมเย็นมากเลยทุกคน
โอลาเต เต ตา
อะไร
ลาตา เ
ไว้
อ
โต
ที่ก็ออกสักทีดูคนลงหยาอยู่น่ะ
เราก็
โอ้ยออกดู
มานั่งตรงนี้ที่ เราจะมาขัดขวาง
ปัดขวางนั่นแหละ
โต โต ทุกคนดูมันแกล้งเรา ดูมันหนุก
แน่นโพดแม่ ดึงแล้วก็ลมเลย
เราจะไปเนี่ยโต๊ะตรงไหนไม่ได้โลกเลย
ก็เตะมาวางไอ้เนาะ
อะไร ตอนนี้เราก็ ยืนเป็นกำลังใจให้ ทั้งแม่ เดี๋ยวหันไปหาแม่ แม่ ตองนิ้ว คนอยู่ใกล้ๆแต่เราก็จะแกล้งพี่ตุ๊ก เข้าใจยังบ่คะมีปัญหาบ่คะ เห็นไอ้ส่องเบิงตั้งนานปะตรงมันไหนไม่เอาไม่คิดนะคะเราพยายามแล้วค่ะเราพยายามจะสวยมันก็สวยได้สำนีละ ไอได้ขยับเข้ามา
โอ้ย ตกงาอยู่ออกไป
<laughs>
เต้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  โต๊ะโต๊ะ
พี่เตอร์ อันนี้คือผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านนะ อืมนี่พี่เตอร์ รอ อืมตัว
ครับ
แล้วก็ถือกล้องแล้วก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะนะ
ก็มันโดนน้องอ่ะ เราก็จะเดินไป เล่นข้างหน้านะคะ เพราะว่า พี่โต้มันกวนเรา ทุกคนเสื้อเปื้อน ดินก็โดนเราข้างใน เดี๋ยวเราก็จะไป นั่ง เล่นตรง ต้นนั่นน่ะ ต้นใหญ่ๆ ตรงนั้นทุกคนเห็นไหม ที่มันเป็นรูอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งเล่น แต่เขาบอกว่า ถ้าไม่มีคนอยู่ด้วย มันจะปิดระงับ เราก็ ไม่กล้าไป เราก็จะมานั่งเล่นตรงนี้ โอ้ยเน็ตไม่ดี ตอนนี้เราก็ยืนที่สูง ที่สุด ที่เรายืนได้ นะ แล้วโทรศัพท์มันก็ตกค่ะ เดี๋ยว เราต้อง แต่เราทำไม่ได้ ไม่เป็นไรเราก็ถือเอา ตอนนี้นี่ก็คือ ที่เรากำลัง ไปกันนะคะ แต่ยังเห็นคนอยู่ เราก็ต้อง ยืนอยู่ตรงนี้ ทุกคน ที่ฉันไม่มีเพื่อนเล่น ฉันไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีใครคักทักคุยเลย ตอนนี้ฉันก็ อย่างเงี้ยไปหมดเลยแก คือตอนนี้ ฉันก็ ฮะ ก็คุย ตอนนี้เราก็ ยืนเล่น เพราะว่านั่ง เราก็จะนั่ง นั่งคนเดียวมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่ลองก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกลัวลองแล้วมันนี่ นั่งตรงนี้ เออเออเออแกมดมันสวบฉัน โอ้ย ตรงตั้งกล้องก็เลิศ คือฉันไม่มีใครเล่นด้วยเลย แล้วคนดูสี่สิบคนเนี่ย ดูอย่างเดียวเหรอ ไม่ทักคุยด้วยเลย ก็คือเราไม่มีอะไรมาก ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรอะ ดอกไม้สวยมาก เอามาเหน็บหูเล่นกันค่ะ หูสวย เป็นที่ทำแบบนี้หูเลยก็ได้ คือมันมีเยอะเดี๋ยวหาเลือกอันสวยๆงามๆก่อน นี่ ก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดู ชึบ อุ้ย มันไม่เห็นข้างนี้หาเนิน คือเราไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วใช่ปะ แล้วก็ไม่มีใครดูเลย ถึงจะดูก็ไม่มีใครทักคุยเหมือนตลอดทุกคน คือคนดูเยอะมาก รอบเดิมก็ คนดูเยอะมากนะคะ แต่ว่า โอ๊ย ก็นั่งก่อน <coughs> คนเป็นไข้ก็ ฉันจะบอกเหตุการณ์วันหนึ่งเล่าเหตุการณ์วันหนึ่งให้ฟัง วันหนึ่งคือฉันนั่งเออเน็ตมันไม่ดี ไม่อยากทำให้โทรศัพท์ฉันพังเว้ย ฉันกำลังหาที่วางโทรศัพท์ ก่อน โอเค วางได้แล้วเห็นเราอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเรา โอเค เราก็สุ่ม ใช่ไหมวันนี้ ก็ไม่มีใครคุยแล้ว ทุกคนก็ ขอบคุณที่ดูกันแล้วกัน คือ ตอนเป็นไข้ ฟังก่อนที่จะเป็นไข้ คือดิฉัน โอ้ย เอาใหม่ คือ วันหนึ่ง ฉันเลิกเรียนมา แล้วฉัน มาถึง บ้าน ฉัน ด้วยความว่า พ่อฉันไปหว่านแห ฉันก็ไปด้วย แล้วฉันก็แบบรู้สึกว่า ฉันอยากตกปลา พ่อฉันก็จอบบักโดนแล้วว่า อยาก อยาก เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไร อยากได้ปลามาทำมา ทอดมากิน อ่ะ ด้วยความนั้น อยากได้ ปลา ก็เลยไป หว่านแหนะ ไปหาปลามา กินเล่นๆคน ทุกคนเข้าใจคำว่ากินเล่นๆไหม มันก็กินเล่นๆเลย แบบห้าโมงถึงหกโมง หกโมงจะหนึ่งทุ่มแล้วอะ แม่ก็ละตอนหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง ขึ้นได้แล้วขึ้นหนึ่งลักษะ เป็นใครมาผู้ใดสิ มาผู้ใดสิเลี้ยง ใครก็เลย เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้ว เราก็นอน เราก็นอนแล้วเราก็หายใจ เป็น แน่นอนเลยทุกคน แน่นอนเลยว่าเราเป็น แม่ได้ยินแล้วเรา แม่เราก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกว่า
น้ำ
อะไรแบบนี้เราก็เลย ยังไงเราก็จะมา ไม่มีอะไรทำก็จะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังกัน ขอบคุณ
เนี่ย